สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะกับสกายผมช่องสำหรับผู้คุยวิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับสื่อน่าสนใจนะครับเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับดีคดีแยกแยกครับมันนี้อยู่กับคลิปพิเศษที่หาวันลงนะครับที่จริงก็จะมีคลิปที่จากตัดจากไลฟ์อยู่นะแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ผมไม่ได้เอาทำคลิปตัดจากไลฟ์เท่าไหร่เพราะไม่ค่อยว่างอะเนาะนะครับแล้วก็ช่วงคลิปวันศุกร์นี้ก็ช่วงหลังก็อยากจะให้มีคลิปลงสักหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำแบบเป็นรีวิวจริงจังขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับตามนั้นแหละฉะนั้น คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปล่อยว่างนะครับคลิปที่ไม่มีคลิปจะลงวันศุกร์นะครับตามนั้นแหละก็วันนี้นะครับผมก็อยู่กับการพูดคุยที่เรียกได้ว่ามีสาระก็ไม่มีสาระนะครับฉะนั้นก็การฟังการรีวิวของการฟังการพูดคุยเรื่องอะไรต่างๆนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณและชมในการรับฟังด้วยนะครับโอเคก็ชอบเลยกดไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากช่วยนะครับผมขอบมากนะสวัสดีตายกันครับขอฝากช่องน้อยบริการดีนะครับผมถ้าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับไปดูในข้างล่างครับ Super Chat และ membership และแต่ศรัทธาพวกคุณครับโอเคเอาละเกินมาเยอะแล้ววันนี้อยู่กับการพูดคุย character อีกครั้งหนึ่งครับผมคือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่พูดคุยตัวละครไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าผมก็พูดถึงองค์โดยรวมว่า character ตัวละครนี้เป็นไงบ้างก็ตามซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือยกแยกมาจากรีวิวก็คือเฮ้ยเราลองมาวิเคราะห์ตัวละครนี้กันหน่อยว่าไอ้ตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่มันดีหรือเป็นตัวละครที่มันแย่ไงบ้างซึ่งคุณอาจจะพูดว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราวันนี้เราจะพูดถึงตัวละครดี2อาทิตย์ติดแล้วนะ2ครั้งติดแล้วก็คือไออาทิตย์ที่แล้วจะเป็นโอซาไนเนาะของโชจิมินอาทิตย์นี้เดี๋ยวคุณน่าจะรู้ตาปกคลิปกันแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปคลิปต่อไปเราจะพูดถึงตัวละครหนึ่งที่ได้ตัวละครหลักแห่งปีของ Crunchyroll Award ซึ่งเดี๋ยวคลิปนั้นเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนกับคลิปที่ค่อนข้างที่จะ คือจริงๆแล้วผมพยายามหาความสมเหตุสมผลบางอย่างแหละแต่ว่าค่อนข้างที่จะจริงจังกว่า2ตัวที่ผ่านมากับตัวนี้ด้วยเนาะถ้าฉันเดี๋ยวเราฟังอาทิตย์หน้านะครับแต่วันนี้เราพูดถึงตัวละครนี้กันก่อนนะครับก็ดูปกน่าจะรู้นะตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครจากแฟรนไชส์ที่ผมนะก็ตามมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับแล้วก็ เป็นตัวละครที่อยู่ในซีรีส์สาวม้าที่ผมก็เป็นคนที่ติดตามซีรีส์อุมามุสึเมะมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตามนั้นแหละฉะนั้น แล้วทำไมผมถึงมาพูดถึงซีรีส์สาวม้าใน character นี้คุณรู้ไหมครับว่า character ตัวละครนี้นะครับผมกำลังจะกลายเป็นตัวละครหญิงที่ดีที่สุดในปี 25 เผลอๆอาจจะได้ติดนอมินีเผลอๆอาจจะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำสำหรับใครหลายๆคนตามนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพูดกันเลยนะครับกับตัวละครสามารถในภาคนี้ที่เป็นตัวละครเด่นมากก็คือ Oguri Cap หมูครับเฮ้ย Oguri Cap เฉยๆนะครับผมก็ Oguri Cap นะครับผมก็นับว่าเป็นตัวละครสามารถอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักมาสักพักหนึ่งแล้วกับการดูสาวม้าภาคแรกส่วนถ้าใครเพิ่งยังไม่รู้จักนะครับผมเพิ่งมารู้จักตัวของ Oguri Cap ตั้งแต่ภาคนี้นะครับผมก็ต้องพูดว่าเดี๋ยวเราก็น่าจะรู้กันกับตัวของอนิเมะว่า Oguri Cap เนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตามนะครับตามนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยรู้กันนะโอเค จักรวาลสาวม้าคืออะไร อันนี้คุณอยากจะฟังคำอธิบายผมก็คืออนิเมะอุมามุสุเมะนะครับหรือเกมอุมามุสุเมะเป็นซีรีส์ที่สร้างจากตัวละครสร้างจากม้าจริงก็คืออันดีไซน์ตัวละครทุกตัวละครมาจากม้าจริงทุกคนยกเว้นบางตัวละครที่ยังไม่มีจริงนะที่ยังไม่มีจริงเช่นแบบในซีรีส์อนิเมะก็จะมีตัวละครหนึ่งที่เป็นเพื่อนของแคปตอนนั้นก็คือชื่อตัวของ รู้สึกว่าจะเป็นตัวของเบอร์เนอร์ไลท์ เบอร์เนอร์ไลท์ตามนั้นก็จะเป็นตัวละครที่มียังไม่มีตัวตนจริงๆนะครับตอนนั้นแหละซึ่งเอกลักษณ์ของซีรีส์สาวม้าก็คือดีไซน์ชุดทางการที่สาวม้าได้ออกไปวิ่งยกเว้นชุดพละที่เราเห็นกัน เป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาตามลักษณะนิสัยหรือตามเอกลักษณ์ของ ม้าตัวจริงของซีรีส์นั้นทุกคนตามนั้นนั่นหมายความว่าเอกลักษณ์ของตัวละครเนี่ยต้องพูดกับว่าในซีรีส์สาวม้าทุกตัวละครมีเสน่ห์มากโดยเฉพาะดีไซน์ตัวละครแต่ด้านของเนื้อเรื่องอันนี้แล้วเราจะพูดถึงแล้วแต่ภาคไป แต่ว่าอันนี้เราจะพูดถึง Oguri Cap ก่อนในด้านของเสน่ห์ตัวละครในด้านของเสน่ห์ตัวละครอ่ะแน่นอนมันดีอยู่แล้วตามนั้นมันดีอยู่แล้วสาวม้าทุกตัวแต่สิ่งหนึ่งที่ Oguri Cap มีความพิเศษและก็มีความพิเศษพอๆหรือมากกว่าภาคอื่นๆที่กำลังจะเล่าเช่น 1 2 3 Movie Road to the Top ก็คือเสน่ห์ของการเล่าเรื่องที่ทำให้ character Oguri Cap มันเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์และเป็นตัวละครที่ สุดท้ายตอนนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครสาวม้าที่อันดับสูงที่สุด ที่ผมก็เคยเห็นมาตั้งแต่ภาค 3 ภาค 2 หรือไม่ทิดดิ้งจากอันดับเป็นต้นมาตามนั้นก็ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วครับขึ้นที่ 1 เรียบร้อย <laughs> ตามนั้นแหละคือใครเป็นแฟนคลับสาวม้าน่าจะภูมิใจแล้วก็ตัวของอนิเมะด้วยตัวของอนิเมะอุมาซุเมะรถไอตัวของเซราเกตเนี่ย นะครับขึ้นอันดับ1ครับของอนิเมะ Trending นะนั่นหมายความว่าเขาเพิ่งตรัสรู้กัน <laughs> เพิ่งตรัสรู้กันว่าอนิเมะดีๆโคนอยู่ระดับสูงซึ่งพูดว่ามันก็เป็นรางวัล People Vote อันนี้ผมก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าผมก็คิดในใจว่าเอ้ยพวกพี่เพิ่งตรัสรู้ได้หรอว่าไออนิเมะดีๆจริงๆแล้วก็ต้องมันควรอยู่ระดับสูงอ่ะและ character ที่มันมีเสน่ห์จริงมันควรระดับสูงอ่ะซึ่งโอซาไนผมพูดไปแล้วล่ะว่าผมก็ด่าไปแล้วว่าไอคอมมูแม่งก็ แม่งไม่เห็นจริงๆหรอวะกับไอตัวละครที่มีเสน่ห์เนี่ยซึ่งอันนี้ผมก็ว่าไม่ได้เพราะบางตัวละครที่มีเสน่ห์แม่งอยู่ระดับข้างบน อย่างเช่น Oguri Cap อันนี้แหละผมเลยว่าไม่ได้เว้ยแต่ถ้าไปก่อนหน้าเนี่ยที่ Oguri Cap ไม่ได้ขึ้นระดับเลยอันนี้ผมว่าเพราะว่า เฮ้ยคือตรงสิ่งที่ผมจะพูดก็คือตัวละคร Oguri Cap อะเป็นตัวละครที่มันมีเสน่ห์ในตอนแรกเลย อย่างคือรู้ไหมครับว่าทำไมตัวละคร Oguri Cap ถึงมีเสน่ห์แต่ตอนแรกเลยอ๋อแน่นอนสิครับผม มันเป็นตัวละครที่น่ารัก <laughs> มายุบคำนี้อีกแล้ว <laughs> คำนี้แหละพี่โอซาไนก็น่ารักเหรอแคปก็น่ารักเข้าใจใช่ไหมแคปก็น่ารัก เนี่ย น่ารักไม่พอมีมีมเลย คือคุณอาจจะพูดว่านางเอกของวิดวอตเนี่ยมีมเยอะใช่ไหมนี่ครับไอ้แคปเยอะกว่าแคปพอๆกันครับ แค่พอๆกันครับตามนั้นแหละคือเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ในด้านของดีไซน์ตัวละครและด้านของเนื้อหาด้วยแล้วก็ความน่ารักแล้วก็ความมีมอะไรต่อส่วนอีกสิ่งหนึ่งอ่ะที่ทำให้ตัวของซีรีส์ Oguri Cap เนี่ยมันมีเสน่ห์มากกว่าอย่างเช่นตัวละครอย่างเช่นภาคแรกตัวหลักภาคแรกหรือตัวหลักภาค3ต้องพูดว่าซีรีส์สามารถเนี่ยสิ่งที่ทำให้ character ตัวละครนั้นมีให้เราจดจำได้ก็คือด้านของเนื้อหาด้วยซึ่งเราพูดถึงภาคแรกตัวละครที่เด่นที่สุดคือไซเลนซูซูกะภาค2อ่ะที่มันดีภาค2เนี่ยเป็นภาคที่ใครหลายคนชอบที่สุดเพราะว่าภาค2อ่ะตัวละครหลักตัวละครเสริมมันดีเหมือนกัน เทโค แม็กควีนไลท์ชาวเวอร์อ่ะตัวละครทุกตัวแม่งดีหมดเลยภาค3ก็ไดมอนด์เป็นตัวละครเสริมก็เด่นมากกว่าแล้วตัวท็อปก็เด่น3คนมูวี่ก็เด่นแต่ละอย่างกัน แต่ถ้าเราพูดถึงตัวสาวม้ามันคือหนึ่งในกรณีนั้นและกำลังจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะเราดูจากเนื้อเรื่องในอนิเมะที่เล่ามาทั้งหมดด้านของเนื้อเรื่องมันทำให้ Oguri Cap จะกลายเป็นซีรีส์สาวม้าหนึ่งในตัวละครที่น่าจดจำและก่อนตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้และหลังจากนี้อีกกับเนื้อเรื่องที่ถ้าคุณไปส่องมังงะแล้วคุณน่าจะรู้ก็ดีว่า ยังไงแคปก็กลายเป็นตัวละครที่คุณรักแน่นอนตามนั้นนะครับผมและอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ตัวละคร Oguri Cap เนี่ยมีเสน่ห์นะครับผมอันนี้ผมพูดตรงๆว่าคลิปนี้ฟังเพื่อความไร้สาระล้วนครับผมกินครับผมตามนั้นแน่นอนครับผมเพราะอะไรสาวม้าอย่างเช่น Oguri Cap จะกลายเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในปีนี้แน่นอนครับเธอกินเก่งครับตบมือ ตลกดิ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยคือเสน่ห์ของ Oguri Cap มันเด่นตั้งแต่ตัวของเกมกับอนิเมะแล้วก็คือกินเก่งใช่ไหมนะครับตอนนั้นแหละ <laughs> มันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ตัวละครนี้จะกลายเป็นหนึ่งในตัวละครหญิงที่ดีที่สุดในปีตอนนั้นนะครับผมหน้ามีมใช่ไหม ไม่ใช่แน่นอนแต่หน้ามีมก็ทำให้ character นี้มันน่าจดจำและทำให้คนรู้จักสาวม้ามากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่มันดีจริงก็คืออย่างแรกมันเข้า Netflix มันเข้า Netflix เลยทำให้ตัวละครนี้มันมีคนรู้จักมากขึ้นจึงทำให้อนิเมะเรตติ้งอันดับสูงใช่ไหมตามนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันรู้จักเพราะหน้ามีโมกุริแหละแล้วก็เพจอนิเมะอันนี้ก็ต้องชมเพจอนิเมะนิดนึงที่ ขอบคุณมากที่บางเพจอนิเมะเล่นมีสาวม้าโอ้แม่งหาน้อยแม่งหายากมากแม่งมีแต่เพจแบบของที่มันเป็นคนที่ให้ข้อมูลสาวม้าจริงๆกับเพจอนิเมะเพจหนึ่งอ่ะที่อันนี้ผมขอชมคุณจริงๆนะว่าคุณเล่นมีสาวม้าเพราะมีสาวม้าเยอะมากยังดีขอบคุณมากที่คุณมาเล่นเพราะว่าทำให้คนรู้จัก Oguri Cap มากขึ้นคนรู้จักซีรีส์เกมมากขึ้นและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ใครยังไม่พูดใครเพิ่งมาฟังอาการพูดคุยเสน่ห์ของ Oguri Cap ผมจะบอกว่าสาวม้าทุกภาคไม่ต้องดูเชื่อมกันนะคือเราไม่ต้องเรียงดูมาก่อนว่าดูภาคไหนมาก่อนคุณดู2มาก่อนได้คุณดู1ก่อนได้แต่ว่า1 2 3ให้คุณดูเรียงกันนะแต่ว่าคุณจะดู Road to the Top Movie แล้วก็ตัวของซีรีส์เกมเนี่ย ซีรีส์เกมเนี่ยนะคุณดูแยกภาคได้เลยคุณไม่ต้องเรียงภาค อันนี้มันไม่เชื่อมจากวันไหนเลยครับมันไม่มีการเชื่อมกันอยู่แล้วมันคือเนื้อเรื่องของแต่ละภาคมันคือการเล่าเนื้อเรื่องความเป็นจริงของสามารถและมีการแต่งเติมเพิ่มความสนุกของมันนิดหน่อยอันนี้โปรดเข้าใจกันด้วยนะครับก็อ่ะ เสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือทำให้ซีรีส์น่าจดจำด้วยแต่สิ่งที่ต้องดีที่สุดเลยก็คือก็เนื้อเรื่องมันนี่แหละ เนื้อเรื่องภาคนี้ มันคือเนื้อเรื่องของแคป ที่เรียกได้ว่าถ้าเราพูดถึงการเล่าเรื่องมันน่าจะยาวที่สุดแล้วของสาวม้านะครับ ถ้าเป็นภาคแรกภาค2ภาค3เนี่ย มันพยายามเล่าประมาณ 12 ตอน 13 ตอนจบ Movie Road to the Top ก็Movie ก็ตอนหนึ่งยาวๆ Road to the Top ก็ตอนหนึ่งยาวๆนั่นคือประมาณ10 ตอน 12 ตอนนะ แล้วก็ตอนของ Oguri Cap ตอนของ Road to the Top ก็ 4 ตอน แต่ Oguri Cap มีความพิเศษก็คือ มันไม่มีทางจบภายใน 40 ตอน มันไม่มีทางจบภายใน 26 ตอน คือตอนนี้คือประกาศอนิเมะไปแล้วว่ามันทำ cour นะครับผม มันแบ่ง 13 แล้วก็อีก cour 2 ไม่รู้กี่ตอน แต่ว่าผมเชื่อว่าสามารถ Oguri Cap ที่เราจะดูในเรื่องมัน น่าจะอย่างต่ำ 40 ตอน เพราะดูจากเนื้อเรื่องตอนนี้ก็เข้าสู่ไคลแม็กซ์แล้วเนาะมังงะซึ่งก็ดูแล้วซึมจริงๆเลย แต่ด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยแหละที่ทำให้ซีรีส์สาวม้าน่าจะเป็นตัวละครที่ เด่นที่สุดในมุมมองผมนะ แต่ยังสู้เทโฮไม่ได้ เพราะเทโฮมันมีปาฏิหาริย์เทโฮที่ มันทำให้คนร้องไห้มาแล้ว อันนี้เข้าใจใช่ไหมแล้วผมก็กลับมาดูซีนพวกนั้นอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วผมไปอ่านในเรื่องอะแม่งก็ปาฏิหาริย์จริงๆอะตามนั้นนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องแคปก็เราดูปาฏิหาริย์ของแคปแล้วกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวของแคปนอกจากมีมกับการกินเก่งอะมันมีเนื้อหามากขึ้นก็คือ ก็มันมีเสน่ห์มากขึ้นที่สุดก็คือด้านของเนื้อเรื่อง ที่ปูเรื่องราวของแคปอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องย่อของมาสเมก่อนก็คืออาโต้ของเทรนเนอร์คนหนึ่งนะครับผมก็กำลังลำบากเพราะแบบลงผากม้า แต่อยู่ดีก็เจอการวิ่งของโรยแคปที่มันว้าวมากทำให้ตัวของเทรนเนอร์คนเนี้ยมันตั้งใจที่จะทำให้เธอ ร่วมทีมแข่งขันในสนามใหญ่ก็คือเป้าหมายของเธออะไรต่างๆมากมาย ซึ่งเนื้อเรื่องมันก็ปูแบบ basic สิ่งที่ตัวของอุมามุสุเมะซินลาเกเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างนึงคือมันมีเนื้อเรื่องรอมาก่อนนะคือมังงะที่มาแต่งเติมให้สร้างความสนุกมากขึ้นเลยทำแบบเนื้อเรื่องภาคเนี่ยมันมีความเข้าถึงง่ายมากกว่าหลาย ๆ ภาคที่ผ่านมา โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปรู้เนื้อเรื่องสามารถจริง ๆ ก็ได้ แต่ในขณะที่ผมอ่ะ1 2 3มูOVA movie ผมก็ยังไม่มีความเข้าใจบางอย่างได้ แต่สาวม้ามันปูเหมือนมันอนิเมะมันปูเหมือนเรามาดูคนวิ่งอ่ะ มันไม่ได้ปูเหมือนเอามันดูมาวิ่งแล้วคุณต้องไปอิงสาวกินประวัติศาสตร์จริงอ่ะแต่อันนี้คือมันมีอิงประวัติศาสตร์ แต่คนดูปกติ คุณดูแล้วสนุกได้ คุณรู้ไหมครับว่าผมไปส่องคน reaction มาเนี่ย บางคนอ่ะไม่เคยดูภาคแรกภาค2ภาค3มาก่อนเลยนะ ไม่เคยมา reaction ภาค1ภาค2ภาค3เลย แต่มาดูภาคนี้ แล้วมาเปิด First Division ภาคนี้ กลายว่าเขาชอบสาวม้าเลย ก็มีนะ ไปดู reaction ฝรั่งได้ครับ ชัดเจนมากว่าบางคนไม่แบบ บางคนก็รู้จักผ่านๆแล้วแหละ แต่พอมาดูซีรีส์ปุ๊บไอ้ที่โดนใจว่ะ การปูในเรื่องมันดีว่ะ เฮ้ย นี่อะไรก็ตาม ก็มันทำให้ซีรีส์มันเข้าถึงง่าย จนซีรีส์นี้นะครับผม คะแนนสูงที่สุดใน MAL ตอนนี้นะ ถ้าไม่นับ To Be Hero X นะครับผม เฮ้ยมันเกิดขึ้นนะเว้ย คุณแปลกใจใช่ไหมว่าไอซีรีส์สามารถแค่นี้นะแม่งขึ้นไอ้นี่ได้ถูกต้องมันเกิดขึ้นแล้วผมยังตกใจเลยผมก็ดูสาวมาทุกภาคอ่ะ ผมยังตกใจเลยว่า เฮ้ยคะแนนมันขึ้นสูงสุดอันดับหนึ่งอ่ะ และกระแสของญี่ปุ่นไม่ต้องพูดหรอกอนิเมะของสาวม้ามันกลายเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว มันกลายเป็น มาสิ่งชื่อหน้าชูตาของญี่ปุ่นไปแล้วอันเนี้ย <laughs> ตอนนั้นนะครับผมอ่ะ แล้วมันทำให้ซีรีส์เนี่ย มันมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วทำให้ซีรีส์เนี่ย มันมีอะไรมากขึ้นเพราะเนื่องจากตัวของ Oguri Cap เนื้อเรื่อง Oguri Cap ก็จะมีในเรื่องที่ แล้วเราจะรู้กันดีคือในเรื่องในการแข่งขันในมีเป้าหมายมีการแข่งขันที่เจอกับตัวของมาสเอยที่ทำให้แบบกลายเป็นคู่ปรับที่เรียกว่าเป็นคู่ปรับช่วงแรกที่มีการปูเรื่องราวระหว่างตัวของเทรนเนอร์แล้วก็ตัวของเบนโนไลท์ด้วยเนาะในเรื่องราวความรักกับความรู้สึกตัวละครต่างๆแล้วก็ปูความ impact ระหว่างตัวของเทรนเนอร์กับตัวของแคปที่มีความผูกพันกันจนสุดท้ายก็ส่งเข้าสู่ความยิ่งใหญ่คันว่าพลังของแคปอ่ะมันไม่ควรอยู่กับตรงนี้ไงอันนี้ผมพูดได้เรื่องที่ทำให้ตัวละครแคปมันมีความแบบความพิเศษในตัวละครนี้แล้วมันมีการพูดถึงความรู้สึกของตัวละครแคปกับตัวเทรนเนอร์ที่แตกต่างจากภาคอื่นก็คือมันไม่ได้เรื่องเล่าเรื่องเทรนเนอร์ขนาดนั้นแต่ภาคนี้มันเล่าเรื่องเทรนเนอร์กับความสัมพันธ์ระหว่างเทรนเนอร์กับตัวของม้าได้อย่างดีจนแบบ ทำให้เราอินกับ อะไรอย่างนี้ได้ถึงแม้เราจะไม่รู้ประวัติของสาวม้าตัวนั้นมาก่อนไม่รู้ประวัติของแคปมาก่อน รู้แค่ว่ากินกับหน้ามีไม่นั้นแหละเข้าใจใช่ไหมแต่เรารู้สึกอินกับมันได้เพราะการปูเนื้อเรื่องของมันอะ มันดีจริง มันดีจริงจนแบบ เราไม่ชมไม่ได้ใช่ไหมไอซีนอันนี้ปกของเพลงปิดอะมันก็คือซีนของอันนั่นแหละตอนจบมันนั่นแหละตอนซีนของช่วงก่อนเข้าสู่สายใหญ่นี่แหละ แล้วพอปูเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันทำให้เราเห็นแล้วว่าไอตัวละครเนี้ยมันจะกลายเป็นตัวละคร แบบแค่ตอนนี้ตอนเดียวเลยแค่ปู arc แรกเลยนะ arc แรกมันจะมี arc ที่2ที่ก้าวสู่ สูงสุดเข้าสู่แบบความเป็นระดับโลกมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ปูช่วงท้องถิ่นตรงเนี้ยเป็นการปูที่ทำให้ผมอะคนอย่างผมหรือใครหลายคนที่วิเคราะห์ตัวละครหรือวิเคราะห์อนิเมะเนี่ยพูดเป็นอย่างเสียงเดียวกันเหมือนกับผมหรือแบบอาจจะแตกต่างกับผมว่าตัวละครแคป กำลังจะกลายเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในปีนี้นะ แล้วมันพอปูไปดูมาอย่างเช่นปูของ ปูกับตัวเจอลูดอฟเอยหรือปูเจอหลังจากนี้ก็เจอโทมาคอสเนาะ โทมาโมคอสเนี่ย หลังจากนี้เรารู้ว่าตัวละคร หมาตัวละครหมาอย่างเช่นตัวของแคปเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวละครที่ดีไซน์ไม่ได้มีตัวละครที่ดีแค่หน้าหมีมันไม่ได้มีตัวละครที่กินเก่งเดียวแต่เราเห็นจิตวิญญาณความเป็นนักสู้ของตัวของแคปว่าเฮ้ยถึงแม้มันจะมีเรื่องของสิ่งที่กูไม่อยากจะเจออะไรก็ตามแต่กูพร้อมสู้อะพร้อมสู้กับสิ่งที่เจอไปตอนเนี้ย คุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นสามารถตัวอื่นไม่กล้ามาชนกับลูดอฟหรอก ไม่กล้ามาจ้องหน้าไม่กล้าจะต่อยลูดอฟหรอก ใช่ไหมเราเห็นจิตใจความกล้า ความไม่ย่อท้อถึงแม้เราจะเห็นถึงความกดดัน เช่น ตอนที่ช่วงท้องถิ่นที่แคปเถียงกับตัวของเทรนเนอร์หรือตัวแบบมีความกดดันอะไรก็ตามอ่ะแต่พอถ้ามีสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะที่มา spark ตัวของแคปก็ตามอ่ะ แคปแม่งลุยเสมอ ถึงแม้ว่าช่วงหลังที่เราเห็นในมังงะจะเริ่มมีความรู้สึกบางนั้นขึ้นมา แต่แคปแบบ สู้เสมอ สู้ เท่าที่เป็นไปได้เราจะเห็นในช่วงตอนจบของตอนจบของบทนี้ก่อนเจอโทโมโมโคสเนี่ย ว่าแบบไอเนี้ยแหละ ว่าแบบ อ่ะถึงแม้ว่าเราไม่ได้เจอแบบถึงแม้ว่าตัวของรูดอฟตัวของสภาจะพยายามที่แบบสภาของหมาอันนี้ผมจำชื่อย่อไม่ได้ อันนี้ขออภัยเขาจำได้ว่าเขาเป็นการจัดแข่ง G1 G2 นะผมขอโทษทีนะ ใครก็ได้ให้ข้อมูลดีนะ อันนี้ผมลืมจริงๆ คือผมรู้ว่ามันคืออะไรเว้ยแต่ว่าผมลืมเลย แล้วก็พยายามแก้ไขตรงนั้นตาม แต่ว่ามันก็ยังไม่มีทางที่เป็นตอนเนี้ย สิ่งที่ตัวของแคปแบบมันพูดเสมอก็คืออ่ะเราต้องลุยต่อไป อย่าท้อแค่นั้นแหละ เราต้องไปจุดต่อไปได้แน่นอน หลังจากนี้ก็เจอกับตัวของโคมาคอสนะครับผมก็ เราดูกันนะ กับในเรื่องจากนี้กับในเรื่องของโคเออร์1โคเออร์2ถึงแม้ผมจะพูดขนาดนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวของ Oguri Cap เนี่ย อาจจะยังไม่มีทางที่จะเป็นตัวละคร ตัวละครที่แบบดีที่สุดตัวละครหญิงดีที่สุดในปี2025ได้ เพราะตัวละครทุกคนอ่ะมันมีตัวละครที่มีเสน่ห์เหนือกว่าแคปเข้าถึงง่ายกว่าแคปและแฟนคลับอวยกว่าแคป อันนี้เราเข้าใจดีใช่ไหมถ้าฉะนั้นน่ะคุณอย่าเศร้าไปนะถ้าการประกาศรางวัลของ People Vote เช่น Anime Corner Anime Trending Reddit หรือ Crunchyroll Oguri Cap จะไม่ได้รางวัล แต่ถ้าติดนอมินีก็ดีใจ ตอนนั้นใช่ไหมติดนอมินีก็โอเค ก็เข้าใจดี เพราะว่าตัวละครหญิงบางตัวแม่งก็มีเสน่ห์พอๆกันหรือมากกว่าก็จริง แต่ก็ต้องรอดูก่อน เพราะตอนนี้ยังไม่จบปี 2025 เนาะมันเหลือ summer กับ fall ซึ่งก็รอมาสรุปกัน แต่ถ้าสมมติในเรื่องที่ Oguri Cap ปูมามันดีจริง ๆ นะ มันก็ไม่แน่นะที่จะติด top 3นะ เออ เข้าใจใช่ไหมถ้าฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับสาวม้าหรือใครเป็นแฟนคลับ Oguri Cap ก็อย่าลืมเชียร์น้องตรงนี้ได้นะครับผมก็อีกครั้งหนึ่ง Oguri Cap เป็นตัวละครสาวม้าที่มีเสน่ห์และมีเนื้อเรื่องที่มากที่สุดทุกภาค และเผลอๆอาจจะเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ที่น่าจดจำพอๆกับไซเลสซูกะภาคแรก ภาค 2 ก็แม็กควีนเทโฮไลท์ ภาค 3 ก็ไดมอนด์โอ Road to the Top ก็ 3 ตัวใช่ไหมมูวี่ก็หลังจากนั้นตามนั้นผมเชื่อว่าแคปน่าจะเท่าๆกันมีความเท่ากันหรือไปได้ไกลกว่านี้ แต่อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเป็นไง แต่แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่มีความมุ่งมั่น เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ในด้านของเนื้อหาที่ทำให้รู้สึกว่าเราหลงรักตัวละครนี้ ถึงแม้เราจะไม่เคยดูซีรีส์สาวม้าก็ตามครับ ตามนั้นโอเคแหม เราจบแบบ ประทับใจบ้างล่ะเออพูดด้วยคำคมแหมเป็นไงล่ะครับ ก็ตามนี้นะ กับตัวของการพูดคุย character recap นะ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ 20 นาที เกือบ 20 นาทีก็ผมพยายามให้การพูด character เนี่ย มันไม่นานขนาดนั้นเท่าไหร่ เหมือนกับตัวของชื่ออะไรนะ <laughs> โอซาไนรู้สึกว่าโอซาไนผมจะพูดนานกว่านี้หรือเปล่าวะ อาจจะพูดน้อยกว่านี้ตามนั้นแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมก็ จะพยายามพูดให้มากที่น้อยที่สุดหรือมากที่สุดเท่าเป็นไปได้แล้วกันเพราะว่ามันก็มีเรื่องของการพูด character หรือนึกไม่ออกว่า character นี้มันมีอะไรมากกว่านี้ตามนั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็รอดูแล้วกันนะว่าเราจะพูดถึงอะไรอื่นๆหรือจะพูดถึง character อื่น ยังไงบ้างอะไรก็ตามเพราะว่าก็นะพูดตรงว่าในปีนี้ถ้ามี content เรื่อง character ดีหรือแย่อะไรต่างมากมายมันก็มีมากมายจริงแหละแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็นึกไม่ออกกันว่าผมจะพูดถึงตัวละครในอะไรมากตัวละครอะไรมากขนาดนั้นเข้าใจไหมมันนึกไม่ออกว่าอยากพูดอะไรดีเพราะว่าถ้าเรื่องนี้แบบเฮ้ยตัวละครนี้กูตื่นเต้นมากูอยากพูด อันนี้เข้าใจก็ได้นะว่าผมไม่ได้ยกตัวละครมาพูดถึงทุกตัวเว้ยถ้าตัวละครนี้ผมตื่นเต้นกับตัวละครนี้เดี๋ยวผมเอามาพูดประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากสำหรับการรับฟังคนที่พูดไร้สาระขนาดนี้นะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ติเตียนอะไรก็ได้นะครับโอเควันนี้การพูดคุย character ตัวละครอนิเมะก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย